ครับวันนี้ก็ช่อง Agong เช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับ ผมอยากหาเงินช่วยพ่อแม่จริงๆนะครับ ถ้าใครกดถึงติดตามหนึ่งถึงร้อย sub นะครับ ผมก็จะทำคลิปสอนหาตังค์แบบโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการตั้งละตั้งค่าบ้านหลักนะครับ ตอนเริ่มเกมก็คือแบบว่า คือปกติเนี่ย อันนี้คือผมตั้งเป็นบ้านหลักนะมันก็จะเป็นลูกกุญแจเห็นไหมครับ สีทองทองเป็นลูกกุญแจ บ้านหลังที่ไหนที่ผมยังไม่ได้ตั้งบ้านหลักอย่างเช่น บ้านหลัง บ้านหลังนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งบ้านหลักนะครับ บ้านหลังนี้มันก็จะเป็นรูปติ๊กถูกนี้เห็นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะสอนเลยครับวิธีการแบบว่าเข้าบ้านมาปุ๊บเราอยากสมมติเราอยู่อยากอยู่บ้านนี้ครับเราก็ fast travel ไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เข้าไปในบ้านนะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมจะสอนขั้นต่อไปนะครับ แล้วก็เข้าไปในบ้านครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับก็อาจจะเห็นนะครับ เห็นมุมซ้ายล่างไหมครับ มีคำว่า Y อะครับ set at home อะครับ เห็นไหมครับที่เมาส์ผมกำลังหมุนหมุนอยู่ตอนนี้ครับ เนี่ยครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วพอเข้าเกมมาปุ๊บ บ้านหลังนี้ก็จะเราก็ได้เซตไว้แล้วนะครับ บ้านหลังเริ่มต้น พอเราเข้าเกมมาปุ๊บเราก็จะเกิดที่บ้านหลังนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้ไปเกิดที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้เกิดที่บ้านหลังนี้นะครับ นี่นี่ไอหลังนี้ เราก็จะมาเกิดในบ้านหลังนี้ ไอบ้านหลังนี้บ้านวับ เอาละครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้นะครับ ผมก็จะสอนแบบว่าทุกรายละเอียดเลยนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับ ผมอยากหาตังค์ช่วยพ่อแม่นะครับ ใครกดหนึ่งหนึ่งร้อย sub นะครับ ผมก็จะมาสอนคลิปหาตังค์ครับ แบบว่าได้ทีเป็นสิบล้านเลยนะครับ พุทธมังกา สังฆมังตา เพรียง ปูม ปาม